สวัสดีครับ ในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในภาคกลางแถวแถวกรุงเทพ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า แป้ง ที่ซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ ผู้หญิงคนนี้เธอมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ที่อยู่ในชุมชนแห่งนั้นนั่นแหละครับ แม่ค้าแป้งคนนี้เธอได้เป็นแม่ม่ายเลิกกับสามี ตอนนั้น ตอนเมื่อ2 ปีก่อน เธอนั้นได้เป็นพนักงานโรงงานทำกล่องพลาสติก จากสิ่งของรีไซเคิลแห่งหนึ่ง ตอนนั้น นางแป้งมีสามีที่ชื่อว่าชัยซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ แล้วเมื่อนางแป้งและสามีได้อยู่กันต่อมาเรื่อยๆ นายชัยเกิดไปติดพันกับนักร้องคาเฟ่สาว พออยู่กันต่อมาอีกเรื่อยๆ นางแป้งเกิดจับนายชัยได้ นางแป้งและนายชัยจึงได้ตัดสินใจเลิกลากันไปนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นางแป้งจึงได้เป็นม่ายและอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด จนนางแป้งได้ย้ายและได้มาอาศัยในชุมชนที่ว่านี้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนนางแป้งได้มาเปิดร้านอาหารตามสั่งนี่แหละครับ นางแป้งก็ได้เปิดร้านแล้วขายอาหารตามสั่งมาโดยตลอด นางแป้งบอกว่าถึงนางแป้งจะขายอาหารตามสั่งแล้ว นางแป้งจะไม่ถึงขั้นรวยอะไร แต่นางแป้งก็สุขใจ ที่ได้เจอคนดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆในชุมชนแห่งนี้ จนมาถึงวันหนึ่งที่ร้านนางแป้งก็ได้มีกรงนกใบหนึ่ง ที่แขวนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างๆร้านนั่นแหละครับ ซึ่งในกรงนกใบนั้นมันได้มีนกเอี้ยงตัวหนึ่ง อยู่ในกรงใบนั้นด้วย ซึ่งกรงนกใบนั้นก็ได้รับความนิยมจากเด็กๆมาก โดยเฉพาะ เมื่อถึงเวลาที่เด็กๆเขาได้เลิกเรียนมา เด็กๆที่อยู่แถวๆนั้นก็จะรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและรีบพากันวิ่งมาหยอกล้อกับสิ่งที่นกเอี้ยงมันพูดออกมา เพราะในตอนนั้นนกเอี้ยงตัวนั้นมันเกิดเริ่มที่จะพูดออกมาได้ออแอบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังพูดออกมาได้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนั้นนางแป้งก็ได้ขายของดีเพิ่มขึ้นมาก เพราะเด็กๆที่มาเล่นกับนกเอี้ยงตัวนั้น จะคอยซื้อกินกัน พออยู่ต่อมาอีกเรื่อยๆนางแป้งจึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้านกเอี้ยงตัวนี้มันพูดได้ชัดเจนและพูดได้มากขึ้น นางแป้งก็คงจะขายของได้มากกว่านี้เป็นแน่ ในระหว่างนั้นในระหว่างที่ร้านค้าของนางแป้งมีกรงของนกเอี้ยงแขวนอยู่ แรกๆอยู่นั้น ก็มักจะมีคนมาถามนางแป้งเสมอว่า เอ๊ะ นางแป้งได้นกเอี้ยงตัวนี้มาจากที่ไหนหรอ นางแป้งก็จะตอบชาวบ้านที่มาถามพวกนั้น ตามความจริงตลอดว่า อ๋อพอดีมันบินมาติดตะข่ายที่ฉันกางไว้ดักนกกระจอกที่บ้านฉันนะจ๊ะ พอชาวบ้านที่มาถามได้รับรู้ความจริงอย่างนั้นแล้ว ชาวบ้านพวกนั้นก็ทยอยพากันกลับบ้าน ใครบ้านมันกัน แต่ทว่ามันก็ไม่วายที่จะมีคนที่ชอบมาแอบอ้างว่า นกเอี้ยงตัวนั้นมันเป็นนกของเขาเองตอนนั้น เมื่อนางแป้งได้ขายของต่อมาเรื่อยๆ ได้อีกสัก2-3 วันต่อมานางแป้งจึงได้พูดคุยโทรศัพท์กับญาติของเธอที่อยู่ต่างจังหวัด เมื่อตัวเธอกับญาติได้พูดคุยกันไปได้สักพักใหญ่ นางแป้งจึงเอ่ยและปรึกษา ถึงเรื่องนกเอี้ยงของตนที่ได้มา ว่าจะต้องทำยังไง ถึงจะให้นกเอี้ยงตัวนี้พูดได้ชัด และพูดได้มากขึ้นแล้ว ต่อมาญาติของนางแป้งจึงให้คำปรึกษากับนางแป้งว่า ให้นางแป้งลองใช้กรรไกรตัดเล็บ ไปตัดปลายลิ้นของนกเอี้ยง และหัดให้มันพูดเพิ่มขึ้นลองดู เพราะเขาเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขา เคยพูดกันว่า ถ้าอยากให้นกเอี้ยงพูดได้เนี่ย ให้เราตัดลิ้นของมันแล้วมันจะพูดได้ แต่เราก็ห้ามอย่าตัดเยอะนะ ให้ตัดแค่ส่วนปลายลิ้นนิดเดียวพอ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นแทนที่เราจะตัดให้มันพูดได้ เดี๋ยวมันจะตุยเอาได้ ต่อมาหลังจากนั้นในตอนเย็นวันนั้นเอง เมื่อนางแป้งกลับถึงบ้านพักของเธอแล้ว นางแป้งจึงจัดการนำนกเอี้ยงตัวนั้นออกมาจากกรงแล้ว นางแป้งจึงใช้กรรไกรตัดเล็บตัดลิ้นนกเอี้ยง แล้วนางแป้งจึงสอนให้นกเอี้ยงพูด จนนกเอี้ยงตัวนั้นพูดได้คล่องเพิ่มมากขึ้น พอเวลาได้เดินผ่านไป จนถึงเช้าของวันใหม่ นางแป้งจึงได้นำกรงนกเอี้ยงกลับมาแขวนเอาไว้ที่ร้านที่เดิม พอนางแป้งเอากรงนกกลับมาแขวนไว้ที่เดิม ในตอนนั้นนางแป้งก็กลับมาขายของดีเพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิม พอวันเวลาพัดผ่านไปเรื่อยๆ นางแป้งก็ยังขายของอยู่ทุกวันมาโดยตลอด เมื่อในวันหนึ่งมาถึงนกเอี้ยงในกรงตัวนั้น มันก็เกิดเสียงของมันแหบแหบแห้งแห้งพูดไม่ค่อยออก นางแป้งเลย นั่งกลุ้มใจอยู่คนเดียว พอในตอนเย็นวันนั้นหลังจากที่นางแป้งเก็บร้านอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ตอนนั้นนางแป้งจึงคิดว่า ถ้านางแป้งใช้กรรไกรตัดลิ้นนกเอี้ยงมากกว่าเดิม นกเอี้ยงตัวนั้นก็คงจะพูดได้ชัด และพูดเยอะกว่าเดิมเป็นแน่ จากนั้นร้านค้าของนางแป้งคงขายได้เยอะเพิ่มมากกว่าเดิมเป็นแน่ ดังนั้นเมื่อนางแป้งคิดได้อย่างนั้นแล้ว นางแป้งจึงลงมือใช้กรรไกรตัดเล็บตัดลิ้นนกเอี้ยงอีกครั้ง แต่คราวนี้ด้วยความโลภหรือความหน้ามืดยังไงก็ไม่รู้วันนั้นนางแป้งก็เลยใช้กรรไกรตัดเล็บตัดลิ้นของนกเอี้ยงซะถึงโคนลิ้นเลย จากแผลที่นางแป้งใช้กรรไกรตัดเล็บตัดลิ้นนกเอี้ยงในวันนั้น มันก็เลยเกิดทำให้นกเอี้ยงตัวนั้นเศร้าซึม กินอาหารไม่ได้แล้ว มันก็ได้ตุยลงในที่สุด หลังจากนั้นต่อมาอีกเรื่อยๆ นางแป้งก็เกิดเป็นร้อนในปากแล้ว ภายในปากของนางแป้งก็ได้เกิดเป็นตุ่มๆภายในปากด้วย พอเวลานานวันเข้าพอถึงเวลาที่ตุ่มนั้นแตกนางแป้งก็จะปวดแสบมาก จนนางแป้งถึงกับกินอะไรไม่ได้ พอนานวันไปนางแป้งจึงได้ไปตรวจกับหมอที่โรงพยาบาล จากนั้นอีกไม่นานมาก เมื่อผลตรวจได้ออกมานางแป้งจึงรู้ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งในปาก นัตถิกัมมัง สมพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับ ขอบคุณครับ